กูสิถุยก็สิเป็นหยังได เอ้า บันไดกับบันไดเฮือนกูได้ล่ะ กูจะถุยใส่ปากมึงอะหลายกว่า แต่มันเอาบ่ฮอด มันเฮ็ดบ่ได้ เออ ถ้าสิถุยใส่ปากมึง มันถ้ามึงบ่ได้มาเว้าใกล้ๆกูหั่นนะ กูอยากถุยกระโต๊ะใส่กระมองมึงค่ะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออ เรื่องนี้นะกูก็เคยเว้าแล้วเด้ กูคนแบบกูบ่เคยดูถูกไผ มีแต่สูนั่นแหละ มีแต่ซุมสูนั่นแหละ ที่เขามาด่ากูแล้วก็เว้าใส่กู อีคุณนาย อีคุณนายบ้านอย่างนั้น บ้านอันนี้ บ้านอันนู้น บ้านอันนี้ มีแต่พวกมึง เอา กูก็เลยเจาะประเด็นใส่ เออ สูน่ะมีคือกูบ่ กูเว้าผิดหม่องใดล่ะ กูสิถาม ในการที่สูมาดูถูกกูล่ะ กูย้อนคืนไปล่ะ กูเว้าผิดหม่องใด ก็เลยว่ากูดูถูกคนบ่ เอ้า กูก็เว้าเฉพาะหมาแบบพวกมึงนั่นแหละ คนดีๆน่ะกูบ่ได้เว้าเด้ เอฟซีคนเขารวยกู 100 ล้าน พันล้าน หมื่นล้าน แสนล้านเยอะแยะ เขาเบิ่งน่ะ เขาบ่ได้สนใจชีวิตกูนะ กูมันก็แค่ขี้เล็บเขา แต่กับพวกที่มันพอกำกานะ รวยพอกำกานะ เออ มาเว้าใส่กูนะ จักรวยจริงหรือบ่รวยจริง อันนี้กูก็บ่ฮู้ดอก กูบ่ฮู้ เพราะกูบ่ได้เห็นชีวิตพวกมึง มีแต่สูมาส่องชีวิตพวกกู ว่าซั่นซะ กูก็บ่ได้เก่งดอก กูก็เก่งตามของคนมันพาเก่งแบบใดก็ไปแบบนั้นแหละ คนมาดีกูก็ดีกลับ มาแบบเรียบร้อยกูก็เรียบร้อยกลับ มาแบบสุภาพกูก็สุภาพ มาแบบบ่สุภาพ มาแบบสถุนกูยิ่งสถุนกว่า คนเฮาน่ะมันเป็นแนวนั้นนะ มึงบ่ต้องมาเว้านะ มึงเคยมีคือกูบ่ เอ้า กูยอมรับว่ากูเคยเว้า เพราะว่าพวกเหี้ยมันมาด่ากู มันมาเว้าใส่กู กูก็เว้าตามเนื้อผ้า ตามคำเว้า นี่กูก็บ่ได้ฮู้จักหนังหน้ามึงด้วยซ้ำไปนี่ ไม่รู้จักเลยนะเนี่ย ไม่รู้จักเลย <laughs> นะ ที่มึงมาพูดสินะ ถุยน้ำลายก็ถุยละ กูสิถุยก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ มันสิเป็นหยัง กูอยากถุยน้ำลายนะ เว้าแล้วน้ำลายมันท่วมปาก กูก็อยากถุย มันสิเป็นอีหยัง บ้านสีเหลืองอะ บ้านสีเหลืองมันเป็นอีหยัง เออ คงมีแต่กูบ่เห็นบ้านสีเหลือง แต่คนมันมักเนาะ กูมักสีเหลือง
อยู่บ่ได้เขาก็ด่าอยู่แล้ว
เออ
เอ้า
อยู่บ่ได้เขาก็ด่าอยู่แล้ว
ด่าตื่มอีกก็สิเป็นหยัง
บ่กล้าด่าเขาด่าไปแล้ว
เอ้า
ถุยน้ำลายใส่บันไดแล้วก็ใส่คนอีกต่างหาก ว่าซั่น สงสัยกูเคยถุยน้ำลายใส่มึง <laughs> มึงจะพูดว่ากูถุยน้ำลายใส่คน กูไม่ถุยใส่ผู้ใดอะ กูก็ใส่อันถุยแต่ใส่อีสามโตหีหมอยสามเส้นนั่นแหละ มายืนด่ากูหน้าบ้านนะ แล้วกูถุยกันเรื่อยนะฮะ ยอมรับ บ้านเช่าเขาก็เห็นแต่คนบ่มีบ้านเช่า ไอ้คนเช่า คนที่เขาบ่มีบ้านเช่า เออ ขนาดคนที่เขาอยู่บ้านตัวเองอะ บางคนเขาก็ยังผ่อน เขายังผ่อนไม่หมดเลย ก็แตกต่างกันกับบ้านเช่าคือกัน เออ เพียงแต่ว่าได้ทะเบียนว่าซั่นซะ
นี่ นี่ นี่
อะไรอ้นทำไม
พอ พอแค่
อันนี้ซา อย่าหาบ้านเช่าเด้อว่าซั่นซะ เออ แต่ก็บ่เคยดูถูกคนจ้า บ่เคยดูถูกคนจ้า แต่เขามาด่ากูจ้า กูบ่ได้ฮู้จักมึงบ่จ้า มึงบ่ได้ดูถูกจ้า แต่มึงมาเอาให้กูจ้า
นั่นแหละ
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าดูถูก อย่าหาบ้านเช่าอีกเด้อนั่น โอ้ย พี่น้อง คันเด้อ คำเว้าของมันว่าไปถุยน้ำลายใส่คนบ่เนี่ย แถมถุยน้ำลายใส่คนอีกต่างหาก คำเว้าคำจาเก่ง จะเปลี่ยนบ้านเช่าอีกเด้อว่าซั่น
เปลี่ยนอีก เออ เป็นหยังบ่ได้เอาเงิน
กูบ่ได้เอาเงินมึง มึงเข้าใจบ่ บ่ได้รวยคือมึงจ้า เอ้า บ่ได้รวยคือมึงนะ มึงบ่ทำมาหากิน มึงก็เลยบ่รวย <laughs> แต่ก็ลองมึงแหละ มึงอยากรวยมึงเฮ็ดงานแหละ เออ มึงก็หาเฮ็ดเวียกแหละ บ่แม่นมึงสิไปหาจับแต่มือถือด่าคนช่องนั้นช่องนี้ มึงก็ไปเฮ็ดเวียกแหละ มึงอยากมีสแต็กคือกูนี่ มึงก็ไปเฮ็ดเวียก ทุกอย่างใช้เงินเบิดนี่ มึงเห็นบ่นี่ บ่ได้ได้มาฟรีๆ
พอดีพองาม พอดี
เออ พอดีพองามยังเอามันนั่นแหละ ย่านหัวนางหนามันเพีย
ใส่เขา ใส่เขา
เออ
ใส่ลุง
บ่เคยดูถูกคน
ใส่ลุง ใส่ลุง
ใส่แล้ว หุงแล้ว
เอากินของหวานเผ็ดนี่
มีบ้านราคาเป็นล้าน
บ่แม่นเขากินกับนะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า มีบ้านราคาเป็นล้าน กับรถราคาเป็นล้าน เอาอย่างน้อยชีวิตหนึ่งกูก็มีจ้ะ กูได้ใช้ชีวิตการมีเงินล้าน นอนบ้านราคาเป็นล้าน มีรถราคาเป็นล้าน
อย่างน้อยก็มีเนาะ
กูก็มีความสามารถจ้ะ มึงมีหรือยัง มึงอ่ะ เดี๋ยวกูจะบอกคืนนะบัดนี้ มึงมีหรือยัง มึงเคยมีหรือยัง ก็มึงบ่ได้รวยเนาะ มึงว่ามึงบ่ได้รวยคือกู แสดงว่าบ่มี แสดงว่ามึงบ่มี เออ กูก็เคยอยู่สุขๆสบาย มีเงินเป็นล้าน ตอนนี้เหลือแต่ล้านหน้าผากตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้หาอยู่
เออ ตอนนี้เหลือแต่ล้านหน้าผาก แต่กูบ่ได้หนักหน้าผากมึงแล้ววะ แม่นบ่ กูว่าถืกบ่ แต่กูบ่ได้หนักหน้าผากมึงแล้ววะ ถึงเหลือแต่หน้าผากก็ได้
กินของหวาน
เออ ว่าซั่นเพิ่น สาธุ กูว่าสาธุนะ กูก็สาธุแล้วนี่ เออ กูบ่ได้รู้จักนางหนามเลยสาว กูรู้จักมึงค่ะสาว กูไม่รู้จักมึง มึงไม่ได้ดูถูกกูค่ะ แต่มึงเข้ามาด่ากูเลยค่ะสาว <laughs> เออ เนาะ ปากกูมันศักดิ์สิทธิ์ได้ สิบอกให้ เออ มันอาจจะไม่ได้ถึงวันสองวัน แต่มันก็เห็นโตเหี้ยกัดกันนะ มึงเห็นบ่นะ ก็ย้อนปากกูนี่แหละสาปแช่งไว้ นั่นแหละพรรคพวกมึงนะ